อร่อยทุกอย่าง
อร่อยมาก
อืมอืม
ชนะมึงได้เลย
พี่บอล
อืม
ทำไมทำไมเหลือตากับบอลอีกแล้วอะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับเราอยู่ในรายการกินอีกแล้วเพราะครั้งนี้แล้วมีกะเพรา มียำมีก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวคือตาเป็นแชมป์อยู่
ก๋วยเตี๋ยว
ตาเป็นแชมป์อยู่กินโคตรเยอะเลยกินไปกี่จานไม่รู้
กะเพรากะเพราผมแชมป์
กะเพราคือแบงค์เป็นแชมป์ คือตอนนี้ผมสองคนนี่คือยังไม่ได้เป็นแชมป์เลยวันนี้เลยเราจะมากินแข่งกันอีกครั้งหนึ่งแต่บอกมาก่อนการแข่งกินครั้งนี้คือ
กูไม่ได้ไป
สุดยอดมาก ผมมวนมวนอยู่ <laughs> โอเคมา
ก็รอพูด
การการแข่งกินแค่ผมแม่งอาจจะยากที่สุดก็ได้
เพราะว่าวันนี้ครับเราจะมากินกุ้งถังของร้านจอมโหดดิลิเวอรี่สาขารามคำแหงครับ วันนี้เราจะกินแบบเต็มที่แต่ผมบอกก่อนนะที่ผมมากินอ่ะคือเขาเป็นบุฟเฟ่
ใช่ครับ
ของกินแบบเยอะมากกินได้ทุกอย่างเลยสองร้อยสี่สิบเก้าบาทถ้ากินบุฟเฟ่อ่ะบางคนจะกินน้ำแล้วมันจะเยอะคือวันนี้การแข่งเลยให้เป็นมาตรฐานเลยให้เขาทำชุดมาทำเป็นชุดมาเลยว่ามันมีอะไรบ้างในร้านให้เขามาสั่งเป็นชุดเลย
อ่า คือทุกคนเท่ากันหมด
เท่ากันหมด
เอากันหมด
รวมๆแล้วเก็บถึงสองกิโล
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าอาจจะเกินด้วยถ้ามาถึง
อาจจะเกินด้วยเพราะว่าของกินเยอะมากใครกินหมดก่อน
ให้กินหมดชุด
เป็นผู้ชนะนะ
หมดก่อน
หนึ่งชุดชุดเดียวเลย
เหมือนชุดชุดใช่
หมดก่อนนะ
แล้วถ้าเกิดสมมติสมมติหมดชุดแล้วมันยังไม่อิ่มอ่ะ
ไม่นับเวลานะหมดก่อน
ไม่อิ่มสามารถกินต่อได้แต่ก็ทำเวลาให้ดีที่สุดในชุด
เออ
อ่
นี้
อ่าถ้ากินไม่หมดนะ
า
โดนเขาด่าแน่นอนแต่เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วมันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วแต่เฮ้ยหมดเปล่าคิดว่าหมดไหม
ผมหมดอยู่แล้ว
แต่เพราเป็นซาบาทอยู่นะ
โอ้ก็ดูสั่งมาดิ
ผมคิดว่าผมน่าจะหมดเพราะหิวมากแบงค์หมดไหม
หมดวันนี้หมดแน่นอน
ร้านหมดไหม
ผมไม่แน่ใจเลยว่าจะกินได้หรือเปล่า
เออ
ทำไม
ว่าจะพอหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตอนนี้ครับอาหารก็มาแล้วนะผมบอกไว้ก่อนรวมทั้งหมดนี้ประมาณโลครึ่ง
อ่าถึงถึง
เยอะอยู่นะ
ก่อนกินก่อนกินใส่ถุงมือก่อน แจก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 
เอาแจกเฮ้ย นี่
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
มันถุงมือมันรักนี้มันเหมือนถุงยางเลยนะ
ถุงมือถุงมือ
ถุงมือใช่ไหมโอเคได้
มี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 
เดี๋ยวจับเวลาใครจะกินหมดเร็วที่สุดนะแต่บอกไว้ก่อนนะเติมได้เพราะเป็นบุฟเฟ่แต่ผมอยากทำให้เป็นชุดเพราะว่าเราจะได้มีจิตจาลักษณะกันคุณคิดว่าใครชนะคนลองคอมเมนต์ดูทุกอย่างต้องหมดนะครับอย่างหัวกุ้งต้องเคี้ยวแบบว่าให้เหลือแต่หัวนิดเดียวนะ
เออ ได้ได้
เตรียมตัวนะทุกคนหนึ่งสองเริ่มเออยังไม่เริ่มวะเริ่มยังไงวะอ้าวเริ่มยังไงวะ
เอา
ยังยังยังบอลยังยัง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอเคเริ่มเริ่มแล้วรายการเริ่มแล้วทุกคนกินข้าวก่อนเลยข้าวผัด
อร่อย
ข้าวผัดอร่อย อืมดี
หมดหนึ่งอย่างแล้วครับ
ไอ้บอลหมดแหลกแล้ว
หืม
ไอ้บอลหมดแหลก
ยังหมดได้ไงล่ะ
หมดแล้วนะ โอ้ย
อืม อร่อย กินไปกินมาก็เยอะอยู่นะเนี่ย
คนเมื่อกี้นี่คุ้มมากเลยนะบุฟเฟ่อะแค่แหลกเราเห็นข้างนอกก็แบบโอ้โหเป็นร้อยอ่ะ
นุ่มมาก
อืม
แบบหลุดมาเลยอ่ะ
อืมรอดเลย
อร่อย
เปลี่ยนรสบ้างเปลี่ยนรสบ้าง
ที่กูได้เยอะอยู่นะ กินเรื่อย
ฟันแตกแล้ว
กัดอะไรไปวะ
อืม ไม่คุยกับใครเลย
เขาเรียกว่าการแข่งขันอืม
อืม
ชนะมึงได้เลย
พี่บอลเฮ้ยพี่บอลพี่บอลเคยสอนกินพี่บอลเคยสอนกิน
อืม
ชีสอร่อยมาก ชีสอร่อยเลย
อืม อืมอืม
ทำไปเจ็ดนาทีแล้ว โอ้ยสูสีสูสี
แล้วบอกคนอื่นรีบตัวเองกินไม่สนใจใครเลย
อืม กูกับมึงพอกันเลยพอจานเล็กสุดแล้ว
จริงพอกันหมดอ่ะ
กุ้งห่างผมหมดแล้วนะเกลี้ยงเลย
ดี
ทำไมกูไม่ใช้ส้มดีๆวะ
คืออะไรคือกรอบมาแล้วก็เอาส้อมตัก
อืม
น้ำซอสยัดบะหมี่อ่ะอร่อยมากอร่อยทุกอย่าง
อร่อยมาก
ร้อน
เนี่ยบอลมาใส่แล้วกินว่ะ
ไม่เอาขนมปังจุ่มน้ำกินแล้วแบบ
เกิน
นี่เราต้อง create เมนูใหม่ขึ้นมาดูดูเมนูใหม่
อืม
นะครับน่ากินไหมอ่า
อืม เล้งครับเปื่อยๆนี่ดูดูดู
บอกได้คำเดียวอิ่ม
ตอนแรกจะห้าวสองชุดไหมสองชุดไหม
โอ้ผมกินแล้วอิ่ม ไม่เป็นไรทุกสี อือ อือ มา ไอมอนถอดเสื้อมาเต้นให้ดูหน่อยดิ เร็ว
เนื้อแฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ย
เต้นตรงนี้เต้นตรงนี้บอกพี่ตั้งใจกินนะเร็ว
ตั้งใจกินนะครับตั้งใจกินนะ
เออ
เอาให้มึงทำอะไรมึงก็ทำอะไรเนาะ
เชื่อเชื่อฟังเชื่อฟัง เออเออเป็นไงล่ะ จะมีคนหมดหรือเปล่าวันนี้
มีตายหมดแน่
เอาแล้วตอนนี้แข่งตายกับบอล เอาแล้วเว้ย
หมด
ทำไมทำไมเหลือตากับบอลอีกแล้ววะ
เอ้ยเอ้ยแบงค์มาอยู่แบงค์มาอยู่ บี้ เดอะสกายยังติดคลิปผมอยู่คลิปหนึ่งอะทุกคนอยากให้ผมก็แข่งแรงเขาบอกมาเลยแข่งกินเนี่ยเราไปชนะเขามาแบบขาดลอยเลยอะ
โค้ชนายหมดเรียบร้อยแล้วครับผม
เอาละเว้ยผมก็เหลือแค่ซี่โครงกันแล้ว
แบบที่โครงแบบเกือบเต็มแหลกอะ
ไปตามไม่แต่ซี่โครงเลยเว้ยแชมป์เก่าของเราจะพลาดไปหรือเปล่าวันนี้ครับ
มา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 
โอ้ตาถึงเวลาแล้วเว้ย อร่อยกว่าอร่อยกว่าเจ้าหนึ่งนะแต่ก่อนเรามีเจ้าประจำที่กินนะทุกคนบอกก่อนเลย
ตอนไหน อ๋อ
เจ้านั้นมันชื่อเจ้าอะไรวะ
อะไรหมู อะไรก็ไม่รู้
หมูอบนุ่มๆเลย
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
จะมันเสียใจหรอก
อร่อยอร่อยนะแต่แพง
อร่อย
มันจะมาถ่ายคลิปกับเราด้วยนะไอ้บอมรู้มันถ่ายมากินที่โคมันไม่มาเลย
อืม ลาเลยอะ
ตอนนี้เต็มแม็กแล้วผมอะจอมโหดดีที่ที่ผมมานั่งกินเงี้ยอยู่แถวรามคำแหงนะทุกคนเกิดใครอยากมากินอยากมาลองกินมากินได้เลยร้านเปิดสามโมงถึงห้าทุ่มครึ่งนะทุกคนใครมากินก็สามารถมากินได้ทุกวันอยู่แค่วันอังคารนะครับตอนนี้ครับบอลพยายามดูเหลือนิดเดียวนะทุกคนเหลือไม่เยอะนะบอลเหลือไม่เยอะบอลจะล้มตัดได้หรือเปล่าดูผมเหลือแค่นี้เองของผมเหลือแค่นี้กับหมี่นิดนะดูแบงค์แบงค์พยายามแล้ว
ไม่เคยจำ เราเอาเนื้อออกอะ
แบงค์ยังออกแล้วนะของตัดเหลือเท่านั้น
กินง่าย
โอ้เหลืออยู่นิดเดียวโหกิน
ๆมันเป่ามันเป่าถุงมือแล้วอะ
ตัดเหลือเท่านั้นไปนิดเดียวนะเยอะอยู่
มึงมันเด็กทุเรศอะบอล
เออ
เดี๋ยวดูเขากินแต่ผู้ดีไหม แล้วก็มันกินด้วยแต่มือเลอะใช่ไหม
เฮ้ยผมไปแค่กินหมดเนี่ยผมไม่ได้กินข้าวเลยนี่อยู่เลยนี่บังคับตัวเองกินเลย
อุ้ย
มึงเคยบังคับตัวเองกินป่ะ
เนี่ยทำอยู่เนี่ยเนี่ยทำอยู่เนี่ยบังคับตัวเองกิน
โอ้บอลเหลือกำเดียวไอ้บอลเหลือกำเดียว
เร็วดิรออยู่
ไม่
เออนี่มันละดิ
เร็ว
เร็วดิ สวน
ดีนะที่ผมเป็นไข้ไม่เป็นไข้ไอติมอีกคนละสิบลูกก็เนี่ย
อีกแล้ว สามรอบนะ
ไม่ไอติมอีกคนละสิบลูกอะพี่หน้ารู้แล้วแข่งกินไอติมเดี๋ยวเราไข้หายก่อนกินเป็นแห้งดีกว่าเราจะได้รู้ว่าใครกินได้เยอะกว่ากัน
เป็นไรบอล
มันขึ้นมันขึ้นแล้วไอ้บอลขึ้นแล้วเว้ย
นั่นนั่นอันนั้นหน้าเขาขาวหรือเขาซีดอะดู
อย่ากินจนหน้าเต้น
มันไปอุดหลอดลมเลย
เจอใครมากินบุฟเฟ่ต์สามารถทำชุดแบบผมได้นะเราก็ตักตักตักเองได้หรือว่าสั่งเขาบอกว่าอยากได้ชุดแบบโคตรนายมาลองกินดูใครว่าตัวเองกินหมดก็เก่ง
ก็เก่งดี
ไม่มีอะไร
ก็เก่งดีเลยอะ
บอลหมดแล้วทุกคนบอลหมดแล้ว
เย
เอาแล้วดิ้
มันหมดแล้ว
ยี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีผมถือว่ากินยากไหมไม่กินยากทุกคนแต่มันกินไม่ได้
ใช่ไหมผมไม่สบาย
ไม่สบาย
ทำไมกินยากนะ
ผมไม่สบาย
อ๋อมากินไม่ได้ไม่สบาย
ไม่สบายไม่สบาย
คือผมสบายดีนี่กินหมดแป๊บเดียวแล้วของ
จริง
ผมก็ไม่สบายอ่ะ
อร่อยอ่ะ
จริง
อีพีหน้าขอแก้มือ
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
เอาคืนมาเลยนะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวคน
โอ้โห พี่โกง
คือบอกก่อน อี พี นี้
เสมอ
เสมอหมดเอาโลครึ่งนะทุกคนผมว่าโลครึ่งกว่าอีกนะ
เสมอ
รวมๆนะ
โอ้ดูวัดวัดกันเหลือเยอะกว่าตาอีก
ไอ้บอลไม่ชนะนะไอ้บอลไม่ชนะนะ
เอาพูดง่าย
เออ
ยอมแพ้แล้วไม่ไหว
เลย มันเกินโลครึ่งอะ
เกิน
ว่าโลเกินโลครึ่งนะ
มันเกินไม่ตอนแรกที่ว่าไม่เกินอ่ะพอคิดว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยมันไม่เกินแต่พอมันมาเป็นไอ้เนี่ยพอไอ้เนี่ยมา
อันนี้หนักไอ้ตัวนี้หนัก ไอ้ตัวนี้หนัก
ใช่ไงตอนแรกเห็นไอ้กุ้งถังก็เลยคิดว่าเออได้อยู่แต่พอเห็นไอ้ซี่โครงอ่ะโอ้โห
สบายอ่ะโอ้สบายอ่ะ
ปวดหัวเลยอ่ะทุกคนก่อนจบคลิปนี้ครับอย่าลืมมาอุดหนุนจอมโหดเดลิเวอรี่สาขารามคำแหงนะบอกก่อนมาเป็นบุฟเฟ่ต์ทุกคนคุณไม่อยากกินซี่โครงคุณก็มากินอย่างอื่นได้หรือคุณอยากกินซี่โครงเดี๋ยวคุณก็มาสั่งก็ได้แล้วผมบอกก่อนนะสาขานี้คือพิเศษเป็นห้องแอร์มานั่งกินแบบสบายสบายแล้วสาขาเดียวก็ลองมาแวะมาชิมได้ที่จอดรถกว้างขวางจอดสบายครับทุกคนก็นั่นแหละ
สาขาเดียว จอดตะแคง
อยากกินก็ลองมากินดูครับจอมโหดดีลิเวอรี่นะสาขารามคำแหงโอเคก็ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดแชร์แล้วก็อยากให้ผมไปกินแข่งกับใครหรือว่ากินแข่งกันเองก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าอยากให้ไปกินอะไรนะก็ไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคน